รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนภาสอนประสิทธิ์ในรายการ Invest Daily นะคะ มีคำตอบทุกพื้นที่ที่มีการลงทุนค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ พบกันตามปกติแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สถานการณ์ทางด้านการเมืองเริ่มคลี่คลายค่ะ ประเทศไทยกำลังเข้าสู่เดินหน้าเข้าสู่การแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนะคะ หลังจากปัญหาการเมืองคลี่คลายไปแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้ค่ะปฏิทินทางด้านเศรษฐกิจเริ่มต้นแล้วนะคะ วันนี้พลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศที่ได้รับมอบหมายจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติจะเริ่มปฏิบัติการในเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ บ่ายวันนี้นะคะ จะประชุมกับผู้บริหารกระทรวงการคลังแล้วก็สถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อเร่งเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาทางการเมืองนะคะ เรื่องแรกที่ดำเนินการไปแล้วนะคะ วันนี้กำลังเริ่มดำเนินการเลยนะคะ เรื่องของการจ่ายเงินให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวที่ยังเหลือเงินอีกประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาทค่ะ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำในวันนี้ก็คือเรื่องของการเร่งจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ แล้วก็เร่งการใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำลังเหลืออยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการแก้ปัญหา เอส เอ็ม อี ก็คงจะต้องดำเนินการต่อไปค่ะส่วนเช้าวันนี้นะคะ หุ้นไทยตลาดดัชนีตลาดปรับลดลงนิดหน่อยค่ะ ลดลงประมาณ สองจุดสี่สอง จุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดสอง จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขาย สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท เรียกว่าสถานการณ์ดีขึ้นจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ปรับลดลงไป แปด จุดนะคะ ส่วนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต่างชาติขายไปประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เป็นเพราะว่าเรื่องของต่างชาติเองจะมีปัญหาเรื่องของกฎอัยการศึก ก็เลยจำเป็นต้องขายตามนโยบายของบริษัทแม่นะคะ ส่วนเงินบาทค่ะ เช้าวันนี้ยังคงนิ่งอยู่นะคะ อยู่เท่าๆกับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคือประมาณ สามสิบสองบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์ ราคาไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงค่ะ มาเรื่องของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ดีกว่านะคะ นักวิเคราะห์ค่ะระบุว่าเป็นช่วงเหมาะสมค่ะที่จะเข้าซื้อหุ้นในช่วงราคาที่ถูกนะคะ แล้วก็เชื่อว่าสัปดาห์นี้ราคาตลาดหุ้นหุ้นก็จะ rebound ขึ้นค่ะ เป็นการเปิดเผยจากคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ให้ความเห็นว่านักลงทุนค่ะ ในประเทศไม่ว่าจะเป็นสถาบันบัญชีบริษัทหลักทรัพย์แล้วก็นักลงทุนรายย่อยนะคะ ยังมีความมั่นใจในพื้นฐานของตลาดหุ้นไทยค่ะ มีเพียงนักลงทุนต่างชาติเท่านั้นนะคะ ที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม คือวันศุกร์ที่ผ่านมาขายสุทธิ แต่ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ที่จะมีการขายในช่วงภาวะที่ไม่ปกติ คงต้องมีการสื่อสาร แล้วก็ทำความเข้าใจกับนักลงทุนต่างชาตินะคะ ถึงสถานการณ์ในประเทศค่ะ โดยอยากให้นักลงทุนต่างชาติตัดสินใจลงทุนด้วยปัจจัยพื้นฐานของประเทศไทยค่ะ ซึ่งปัจจัยพื้นฐานของตลาดหุ้นไทย ถือว่ายังดีอยู่นะคะ จะเห็นได้จากการกลับเข้ามาซื้อสุทธิของกลุ่มนักลงทุนในประเทศ แล้วก็มูลค่าการซื้อขายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาสูงถึง ห้าหมื่นสามพัน ล้านทีเดียวนะคะ สูงสุดในรอบ แปด เดือนนับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาก็คือสูงถึง ห้าหมื่นสามพัน ล้านค่ะ คุณจรัมพรโชติกเสถียรนะคะ กรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์บอกว่าจะเร่งชี้แจงนักลงทุนต่างชาติ ให้เข้าใจแล้วก็รับทราบว่าแต่ละประเทศมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาของตัวเองนะคะ พื้นฐานตลาดหลักทรัพย์ของไทยเนี่ยถือได้ว่าแข็งแกร่งค่ะ สภาธุรกิจตลาดทุนไทยแล้วก็ภาคเอกชนก็ต้องการให้สถานการณ์กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วภายใต้กฎเกณฑ์ที่เหมาะสม แล้วก็อยู่ในกรอบของประชาธิปไตยนะคะ ทางด้านคุณธีระวุฒิการนิภากุลนะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ ซี เอ็ม บี ประเทศไทยบอกว่าภาพรวมตลาดสัปดาห์นี้นะคะ บอกว่าสัปดาห์นี้จะผันผวนค่ะ นักลงทุนยังต้องจับตาดูหน้าตารัฐมนตรีชุดใหม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจที่จะเข้ามาดูแลด้านเศรษฐกิจค่ะ ตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้จะมีลักษณะการแกว่งตัวผันผันผวนนะคะ เนื่องจากเพิ่งผ่านพ้นการยึดอำนาจของฝ่ายกองทัพไม่นาน แล้วว่าระหว่างสัปดาห์ตลาดหุ้นอาจจะมีการ rebound ค่ะ จากการเก็งกำไร ตามกระแสข่าวของการแต่งตั้งตัวบุคคลที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงนะคะ ทางด้านคุณปรินค่ะ พานิชภักดิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ซี แอล เอส เอ ประเทศไทย บอกว่าทิศทางการลงทุนหุ้นไทยในช่วงนี้มองว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการทยอยสะสมหลักทรัพย์ที่มีคุณภาพของนักลงทุนระยะยาว แต่การเข้าลงทุนนั้นนักลงทุนต้องเน้นลงทุนเป็นรายตัวค่ะ แล้วก็ดูราคาหุ้นเป็นหลักนะคะ ทั้งนี้ถ้านักลงทุนเจอหลักทรัพย์ที่อยู่ในเป้าหมายคือต้องตาต้องใจแล้วนี่นะคะ ก็รีบซื้อทีเดียวถ้าราคาที่อยู่เข้ามาเนี่ยอยู่ในใจของตัวเองนะคะสำหรับหลักทรัพย์เด่นที่ทางฝ่ายวิจัยของ ซี แอล เอส เอ ประเทศไทยสนับสนุนมี สอง กลุ่มก็คือกลุ่มก่อสร้างนะคะหุ้นสเต็กนี่เชียร์เลยค่ะ เพราะว่าหุ้นนี้รับงานทางด้านก่อสร้างรัฐบาล ที่จะเกิดน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วก็หุ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม หุ้นเด่นก็มี สาม ตัวด้วยกันค่ะ คือเหมราช ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็อมตะ ซึ่งหุ้นทั้ง สาม ตัวนี้มองว่ามีโอกาสเติบโต หากมีรัฐบาลอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ส่วนด้านสมาคม นักวิเคราะห์นะคะ เตรียมทบทวนประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนใหม่ค่ะ คุณภรณีทองเย็น อุปนายกสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน และผู้ช่วยผู้จัดกรรมการผู้จัดการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ เปิดเผยว่าสมาคมอาจต้องทำการสำรวจความเห็นของนักวิเคราะห์ที่มีต่อแนวโน้มการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียน รวมถึงแนวโน้มดัชนีหุ้นไทยใหม่ค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์ทางการเมือง ส่วนบล.เอเชียพลัสนะคะ ได้ปรับประกันประมาณการกำไรใหม่หลังจากมีการประกาศกฎอัยการศึกนะคะ ส่งผลให้ปรับลดประมาณการกำไรสุทธิของตลาดหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด แสนล้านบาท แล้วก็ เก้าจุดแปด แสนล้านบาทในปีหน้านะคะ ลดลงจากเดิม สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่งผลให้กำไรสุทธิต่อหุ้นถูกปรับลดลง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม หนึ่ง ร้อยจุดเก้าหก บาทต่อหุ้นนะคะ เหลือ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งสี่ บาทต่อหุ้น โดยคาดว่าอัตราทำกำไรสุทธิจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ ส่วนดัชนีปีนี้นะคะ ให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะ โดยอ้างอิงจากราคาปิดกำไรต่อหุ้นที่ สิบสี่ เท่านะคะ พี อี ratio สิบสี่ เท่าทีเดียว ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับลดกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่มองว่ากำไรน่าจะลดลง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นจากเศรษฐกิจนะคะ กลุ่มพลังงานค่ะที่คาดว่ากำไรจะลดลง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากธุรกิจอโรเมติกที่กำลังย่ำแย่นะคะ เพราะว่ากำลังการผลิตเกินความต้องการของตลาดโลก กลุ่มเกษตรอีกตัวหนึ่งค่ะ ปรับลดกำไรลง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากต้นทุนวัตถุดิบที่มีแนวโน้มสูงขึ้น แล้วก็กลุ่มโรงแรมปรับลดลง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นนะคะ แต่กลุ่มนะคะ นอกจากปรับลดแล้วก็ยังมีการปรับประมาณการเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ กลุ่มที่มีการปรับประมาณการกำไรเพิ่มขึ้นได้แก่กลุ่มสื่อสารนะคะ ปรับกำไรเพิ่มขึ้น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากหุ้นในบางตัว มีการขาดทุนลดลง จากการรับรู้กำไรจากการขายทรัพย์สินเข้ากองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ปรับเพิ่มกำไรเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากผลการดำเนินงานที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แล้วก็กลุ่มขนส่งค่ะ เพิ่มขึ้น สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการเปลี่ยนมาตรฐานบัญชีใหม่ทีเดียวนะคะทางด้านคุณธนเดชรังสีธนานนท์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีบอกว่าบริษัทยังคงเป้าหมายการเติบโตของกำไรบริษัทจดทะเบียนในปีนี้ไว้ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มองว่ายังเร็วไปนะที่จะปรับประมาณการของบริษัทจดทะเบียน จะรอดูโรดแมปของทางการก่อนค่ะว่ามีแผนอย่างไร แล้วก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อใดนะคะซึ่งบริษัทได้มีการประเมินการเติบโตกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ระดับดัชนีที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะคะ แล้วก็มีราคาปิดกำไรต่อหุ้นที่ สิบสี่ เท่า ถือว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกับระดับดัชนีในปัจจุบันค่ะ โดยการปรับลดนั้นนะคะ จะปรับลดทั้งประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนลงนะคะ แล้วก็ปรับลดประมาณการการเติบโตของ จี ดี พี ลดลงเช่นกันจากเดิมค่ะมองว่า จี ดี พี จะขยายตัว สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีบอกว่าจะรอดูตัวเลขผลประกอบการไตรมาสสองที่จะออกในช่วงเดือนสิงหาคมอีกครั้งค่ะ ว่าจะทำให้ภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก่อนที่จะปรับลดประมาณการหรือว่าจะปรับเพิ่มเพิ่มประมาณการอย่างไรต่อไปนะคะ ด้านคุณสุรเชษฐ์ศรีวัฒนกุลวงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายจัดการการลงทุนและผู้จัดการกองทุนตราสารทุนบลจ.โซลาริสนะคะ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นบ้าง แต่ไม่มากนะคะ เพราะว่านักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยไปมากแล้ว ปีที่ผ่านมาขายไปแล้วประมาณ สองแสนล้านบาท ปีนี้ก็ยังขายอยู่นะคะ โดยแรงขายของนักลงทุนต่างชาติ อาจจะไม่มีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยมากนัก แล้วก็มองว่าจุดต่ำสุดของตลาดหุ้นไทยปีนี้นะคะ ให้ดัชนีใหม่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดค่ะแล้วก็มีเป้าหมายดัชนีที่ระดับ หนึ่งพั พันห้าร้อยสิบห้า จุด ก็คือสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุดนะคะ ซึ่งประเมินว่าน่าจะมีการปรับขึ้นได้ในช่วงไตรมาสที่ไตรมาสที่สามและที่สี่ปีนี้นะคะ สาเหตุที่ปรับเพิ่มขึ้นจากเงินทุนไหลเข้าของต่างชาติที่น่าจะไหลกลับเข้ามาเมืองไทยอีกครั้งค่ะ หลังจากเห็นสภาพการเมืองของไทยและก็เศรษฐกิจมีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ ประกอบกับแรงซื้อในกองทุนหุ้นประหยัดภาษีที่จะเข้ามาในช่วงไตรมาสที่สี่น่าจะผลักดันให้ ปรับตัวขึ้นสู่เป้าหมายที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุดได้ไม่ยากนักนะคะ แล้วก็ประเมินว่าในแง่ของพื้นฐานน่าจะอยู่ในระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดค่ะ แต่จะด้วยเงินทุนไหลเข้าของต่างชาติที่จะเข้ามาผลักดันตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นสู่เป้าหมายปีนี้ได้ไม่ยากนัก ปีหน้านะคะ ให้เป้าไว้แล้วนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งปีเลย ให้เป้าปีหน้าไว้แล้วที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดค่ะ ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของต่างประเทศ เป็นเรื่องของในประเทศไปลงทุนต่างประเทศบ้างค่ะ ธนาคารกรุงเทพนะคะ เปิดสาขาที่มหานครฉงชิ่งนะคะ ซึ่งปลายสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารองรับการเติบโตของธุรกิจธุรกิจจีนภาคตะวันตกค่ะ แล้วมั่นใจว่าการปล่อยสินเชื่อผ่านสาขาในประเทศจีนยังเติบโตได้ดีนะคะ เนื่องจากจีนมีขนาดเศรษฐกิจที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวค่ะ เป็นการเปิดเผยจากคุณชาติสิริโสพลพนิษฐ์นะคะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพกล่าวถึงการเปิดสาขาของธนาคารแห่งที่ห้าในประเทศจีนว่าการเปิดสาขาที่มหานครฉงชิ่งซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของธนาคารที่ต้องการขยายบริการทางการเงินให้กับลูกค้า และก็เพิ่มโอกาสทางธุรกิจของธนาคารทางฝั่งตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนนะคะ นั่นเป็นการเปิดสาขานะคะ นอกเหนือจากอีกสี่สาขาที่เปิดไปก่อนหน้าในช่วงก่อนหน้าก็คือสี่สาขาที่มีอยู่นะคะ เซี่ยงไฮ้ค่ะ ปักกิ่ง เซี่ยเหมิน แล้วก็เซินเจิ้นนะคะ ธนาคารเชื่อนะคะว่ามหานครฉงชิ่งยังมีศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี อีกมาก เห็นได้จากนะคะในปีที่ผ่านมาของ จี ดี พี สูงที่ฉงชิ่งนะคะสูงถึง สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว หรือคิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านหยวน หรือคิดเป็นสัดส่วน เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รวมของจีนนะคะ รวมถึงฉงชิ่งนั่นเองมีโรงงานกำลังการผลิตขนาดขนาดใหญ่ค่ะมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง มีนักลงทุนต่างชาติประมาณ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันสามร้อย รายค่ะ คิดเป็นมูลค่าการลงทุนรวมในปีที่ผ่านมา หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ส่วนคุณโคสิทธิ์ปั้นเปลี่ยนรัฐ ประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพระบุว่าการเติบโตทางด้านสินเชื่อของสาขากรุงเทพธนาคารกรุงเทพในประเทศจีนยังมีอีกมากค่ะ และคาดว่าในปีนี้จะเติบโตได้ในระดับ สอง หลักก็คือ สอง ดิจิตนั่นเองนะคะ หรือเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าธนาคารกรุงเทพมีสัดส่วนเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจของประเทศจีน ก็ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยในเวลา สิบนาฬิกาสิบแปด นาทีนะคะ ปรับลดลงไป หนึ่งจุดเก้าศูนย์ จุดค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าสี่ จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดพั พันสามร้อยสามสิบสอง ล้านบาท สถานการณ์เป็นอย่างไรต้องไปสอบถามจากคนนี้ค่ะ คุณวิวัฒน์เตชะพูลผลนะคะ รองกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ทางเทคนิค บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณณภาครับ
สถานการณ์ตลาดหุ้นในวันนี้ถือเรียกว่าเบาใจไหมคะ
คือคือทางทิสโก้เรามองว่าตลาดในสัปดาห์นี้น่าจะเป็นลักษณะ sideway ออกด้านข้างนะครับ
ค่ะ
ให้เราให้กรอบแนวรับไว้หนึ่งสามเก้าศูนย์กับหนึ่งสามแปดศูนย์นะฮะ
ค่ะ
แต่คาดว่าถึงแม้จะมีข่าวร้ายเช่นการลด credit rating
ค่ะ
นะครับก็จะลงไม่ต่ำกว่าหนึ่งสามแปดศูนย์นะฮะ
ค่ะ
ส่วนการขึ้นไปเนี่ยเรามองแนวต้านแถว หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นะฮะตรงนั้นก็เป็นจะเป็นบริเวณแนวต้านไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือช่วงนี้เอ่อถ้าถามว่ามองมองระยะเป็นเดือนเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เรามองว่าถ้าดูตาม roadmap ที่ทางรัฐบาลจะจัดการนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อการตั้งรัฐบาลชั่วคราวก่อนนะครับแล้วก็จะมีตั้งสภาปฏิรูปนะครับตั้งรัฐมนตรีนะฮะซึ่งอันนี้เรามองว่าเอ่อถ้าภาพพวกนั้นมาเริ่มชัดเจนขึ้นเนี่ยมันจะเป็นบวกต่อตลาดนะครับเราก็เลยมองว่าตลาดหุ้นในเดือนมิถุนายนเนี่ยเรามอง
ค่ะ อืม ค่ะ
sideway up ไปทดสอบแนวต้าน จุดสูงสุดของปีนี้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าช่วงนั้น มาดูปัจจัยอีกทีหนึ่งถ้าปัจจัยเป็นบวกก็จะไปได้ถึงหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็แนะนำลูกค้าว่าหาจังหวะทยอยซื้อหุ้นนะครับแต่อย่าต้องหลีกเลี่ยงหุ้นที่มีข่าวชั่วคราวไปก่อนเช่น
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
กลุ่มธนาคารนะฮะกลุ่มธนาคารเพราะว่าถ้าเกิดมีทาง
ค่ะ
เอส แอนด์ พี มีการลด outlook หรือลด credit rating ลงอันนี้อาจจะเป็นลบต่อกลุ่มธนาคารนะครับเราก็เลยมองว่าถ้ากลุ่มธนาคารลงมาจน
ค่ะ
discount ข่าวนี้แล้วเนี่ยเราก็ทยอยซื้อได้นะครับ
อืม
แต่ว่าเอ่อถ้าเราดูกันเนื่องจากรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่ เอ่อมีบางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ต้องรีบทำทำผลงานเหมือนกันนะครับผลงานก็เรื่องของการเบิกจ่าย
ค่ะ ค่ะ งบประมาณ
งบประมาณซึ่งมันจะมีงบประมาณค้างท่อของปีที่แล้วอันนี้เป็นงบลงทุนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
งบค้างท่อของปีที่แล้วมีมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เวลาของที่จะเบิกจ่ายเนี่ยมันมันสิ้นสุดแค่ปลายเดือนกันยายนนะครับซึ่งอันนี้มันจะเป็นบวกนะฮะเป็นบวกต่อกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราเห็นว่าหุ้นกลุ่มรับเหมาวันนี้มามาติด top top สิบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสเตคอนชอการช่างนะครับ
ค่ะ
ไอที
ค่ะ
ดี ก็มาแต่ว่ามาหลังๆหน่อยนะครับคือกลุ่มรับเหมาที่เป็น
ค่ะ
top pick ของทุกๆคนเนี่ยจะเป็นสเตคอนกับชอการช่างในหุ้นใหญ่นะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าตัวนี้ไปเยอะแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคงจะเล่นหุ้นตัวเล็กๆกันนะครับตัวเล็กๆก็เช่นตัว
ค่ะ
Syntec ที ที ซี แอล แล้วก็พวกบริหารจัดการน้ำพวกไฮโดร
ค่ะ
นะครับเอ่อพวกนวรัตน์นะฮะพวกนี้ก็คงจะเล่นตามกันมาทีหลังเพราะนั้นธีมในช่วงนี้เราก็มองว่าให้เล่นธีมกลุ่มรับเหมาก่อสร้างไปก่อนนะครับ
ค่ะ นอกจากกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ที่ต้องระมัดระวังเรื่องที่การอาจจะมีการปรับลดเครดิตแล้วยังมีกลุ่มไหนคะที่ยังต้องระมัดระวังเพิ่มเติม
ก็มีก็มีมีหุ้นที่เป็นรายตัวอย่างปตทวันนี้ก็เป็นตัวถ่วงตลาดนะครับเนื่องจากว่ามีข่าวข่าวลือว่าจะมีการปลดบอร์ดปตทนะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นลบชั่วคราวนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนรอจนกระทั่งข่าวมันชัดเจนซะก่อนเพราะนั้นช่วงนี้กลุ่มที่จะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนก็จะมีธนาคารขนาดใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เครือปตทนะครับแต่ตัวที่เล่นได้เนี่ยจะเป็นกลุ่ม
ค่ะ
transportation เช่นรับเหมาก่อสร้างที่กล่าวไปแล้วนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวก
ค่ะ
กลุ่มพวก บี ที เอส ซึ่งผลประกอบการในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาออกมาดีแล้วก็จ่ายปันผลสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็ดูเป็นเป็นตัวตัวไปนะครับในเนื่องจากว่าเราพอเราสิ้นสุดวันที่สามสิบพฤษภาคมนะฮะ
ค่ะ
ทางทาง เอ็ม เอส ซี ไอ ก็จะมีการใช้ เอ็ม เอส ซี ไอ
ค่ะ
เอ็ม เอส ซี ไอ Global Index นะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีการเวทนะฮะหุ้นบางตัวเข้าไปเช่น
ค่ะ
<coughs> บี เอช นะฮะ
ค่ะ
โรงโรงพยาบาลนะครับ บี เอชอันนี้เวทเวทใน
ค่ะ
เวทใน เอ็ม เอส ซี ไอ Global Index นะครับส่วน เอ็มเอส
ค่ะ
ซี ไอ Small เอ่อที่เป็น Small Cap เนี่ยก็จะมีการเวทตัว ที ที ซี แอล กับ บี เจ ซี เอช ไอ เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เราก็มองว่าต้องเล่นหุ้นที่มันมีอะไรสตอรี่หนุนก่อนในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ อืมวันนี้ทั้งวันประเมินยังไงคะ ยังอยู่ในเกณฑ์แบบนี้
วันนี้มองมองว่าเออทั้งวันเนี่ยมองหนึ่งไม่ไม่ไม่หลุดแนวรับหนึ่งสองเก้าศูนย์นะฮะ
ค่ะ
ตัวนั้นหนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับส่วนขึ้นไปก็เราก็มองสองจุดนะฮะพันแนวต้าน
หนึ่งสามเก้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสอง กับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด นะครับ
ค่ะ โอเค ขอบพระคุณมากค่ะคุณวิวัฒน์ค่ะนั่นคือคำแนะนำของคุณวิวัฒน์เตชะคุณผลนะคะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
รองกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ทางเทคนิค บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ค่ะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ แล้วก็ปตท.รอให้สถานการณ์สงบนิดนึงก่อนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของธนาคารพาณิชย์ตัวใหญ่ๆ เพราะว่าอาจจะมีการปรับลด outlook กันของ เอส แอนด์ พี ได้นะคะ หมดเวลาของ Invest Daily แล้วค่ะ ช่วงหน้าพบกับทีมเศรษฐกิจ Spring News และคุณชยารมณ์ศิวกุลในรายการ Economic Big Story ช่วงนี้นะคะ Invest Daily และทีมงานลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ